การเลือกตั้งทั่วไปของมาเลเซียที่ตอนนี้กำลังรอลุ้นผลอยู่นะครับอาจจะมีผลต่อการพูดคุยสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เราไปติดตามกับคุณธนศิรางกูลในข่าวต่างประเทศครับ
ขณะนี้ได้ปิดการลงคะแนนเลือกตั้งมาเลเซียมาแล้วประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับในการเลือกตั้งที่คาดว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์สูงเป็นประวัติการณ์ถึง80%จากผู้มีสิทธิ์กว่า 13 ล้านคนครับนับว่าเป็นการเลือกตั้งที่ขับเคี่ยวสูสีมากที่สุดของมาเลเซียนะครับเราจะมีรายงานสดจากมาเลเซียด้วยแต่ก่อนอื่นไปติดตามประมวลเหตุการณ์ทั้งวันกันก่อนครับ เริ่มกันด้วยเหตุการณ์ระหว่างการลงคะแนนทั้งวันนะครับตั้งแต่เปิดคูหาเมื่อเวลา 8 นาฬิกานายกรัฐมนตรีนาจิบราซักได้ไปลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งเมืองเปกันในรัฐปะหังพร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งจะบริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะทางรัฐบาลยอมรับข้อเสนอของพรรคฝ่ายค้านหลายอย่างเพื่อให้การเลือกตั้งมีความน่าเชื่อถือโดยได้อนุญาตให้ผู้สังเกตการณ์การเลือกตั้งทั้งในและนอกประเทศมาติดตามอย่างใกล้ชิดด้วย ส่วนเรื่องหมึกพิมพ์ลายนิ้วมือที่มีข้อครหาว่าสามารถลบออกได้นั้นเขายังยืนยันนะครับว่าเป็นหมึกที่ไม่สามารถลบได้ ด้านนายอันวาอิบราฮิมผู้นำฝ่ายค้านไปลงคะแนนที่รัฐปีนังพร้อมแสดงความมั่นใจแม้จะมีความกังวลเรื่องการให้สินบนและการทุจริตการเลือกตั้งแต่ก็มีกำลังใจที่ผู้คนเขากล่าวด้วยนะครับว่าคนส่วนใหญ่ที่รับเงินบอกว่าจะลงคะแนนให้ฝ่ายค้านครับ
N15 Anak Bukit Menduduki Sekolah Kebangsaan Penjaga.
ส่วนอดีตนายก รัฐมนตรีที่เคยสนับสนุนนายอันวา ดร.มหา เทโมฮัมหมัดวัย 88 ปี
Beliau dikesan tiba di pusat mengundi kira-kira 9.55 pagi dan mengundi di saluran 1.
ได้ลงคะแนนที่รัฐเกดะ ดร. มหาเทเคยมีนายอันวาเป็นรอง นายกรัฐมนตรีนะครับก่อนจะเกิดความขัดแย้งกันขึ้น
Bacaan mengundi 30 minit kemudian. Ketika ditemui media, Tun Dr.
จนถึง ขั้นปลดนายอันวาออกจากตำแหน่ง
Mahathir berkata pengundian
และรัฐมนตรีคลังด้วย
Everybody, no matter who he is,
ก่อนที่นายอัน วาจะถูกจำคุกใน ข้อหาคอร์รัปชันและล่วงละเมิดทางเพศ
is an ordinary citizen when he comes to vote.
และสำหรับข้อกล่าวหาหลายเรื่องนะครับเกี่ยวกับความไม่ชอบมาพากลสอดทุจริตเลือกตั้งนั้นที่มีเสียงตำหนิมากที่สุดก็คือหมึกพิมพ์ลายนิ้วมืออุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อช่วยยืนยันไม่ให้มีการใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนแต่มีเสียงร้องเรียนว่าไม่ได้มีคุณสมบัติตามที่กล่าวอ้างสามารถล้างออกได้ภายในเวลาเพียงชั่วโมงเดียวอย่างไรก็ตามรองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าทางกกต.มีหลายมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้มีการใช้สิทธิ์ซ้ำซ้อนอย่างเช่นการตรวจสอบรายชื่อที่มีการลงทะเบียนไว้ซึ่งลงทะเบียนไว้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ ครับและสำหรับบรรยากาศสดๆนะครับจากประเทศมาเลเซียเราจะไปติดตามกับคุณวัชรินทร์เศรษฐกุดันผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวไทยที่เกาะติดอยู่ที่นั่นครับสวัสดีครับคุณวัชรินทร์ครับ
สวัสดีค่ะคุณธนัทคะ
ครับไม่ทราบว่าขณะนี้กำลังใจจดใจจ่อรอลุ้นผลการนับคะแนนอยู่ไม่ทราบว่ามีผลคะแนนเบื้องต้นหรือว่า exit poll ออกมาบ้างหรือไม่ครับ
ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าทุก สายตานั้นนะคะกำลังจับจ้องรอลุ้นผลการนับคะแนนเลือกตั้งจาก คณะกรรมการการเลือกตั้งอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าที่นี่ไม่มีการทำ exit poll ค่ะแต่ยังไงก็ตามค่ะคุณธนัทก็มีการประกาศผลออกมาแล้วอย่างไม่เป็นทางการนะคะซึ่งก็ปรากฏว่าพรรคบริษัทเนชั่นแนลซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนั้นมีคะแนนนำพรรคปากาตันรัฐยะซึ่งเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านไปแล้ว1เสียงค่ะนั่นก็คือที่นครปุตราจายาซึ่งเป็นเขตปกครองพิเศษของมาเลเซียนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีรายงาน ด้วยค่ะว่าที่รัฐเคดานั้นลูกชายของอดีตนายกรัฐมนตรีตั้ง1เขตในรัฐเคดาไปแล้วค่ะส่วนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ นะคะพื้นที่หนึ่งที่มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นดุเดือดที่สุดก็คือที่เขตเลมบะปันไตซึ่งนูรูอิซะลูกสาวของอันวาอิบราฮิมเธอเป็นสสเดิมอยู่ที่นี่นั้นเวลานี้เธอกำลังมีคะแนนนำคู่ต่อสู้จากพรรคอัมโนค่ะโดยนูรูอิซะนั้นนะคะมีคะแนนนำอยู่แล้วเมื่อสักครู่นี้เองนะคะไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเธอได้คะแนนอยู่ประมาณ 7,700 กว่าคะแนนในขณะที่ดาโตราชานองชิกนะคะซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีกระทรวงสวัสดิการจากพรรคอัมโนนั้นมีคะแนนไล่หลังตามมาติดๆ 7,100 กว่าคะแนนค่ะ ส่วนการเลือกตั้งที่มาเลเซียนะคะจะว่าไปแล้วก็คล้ายๆกับที่บ้านเราค่ะเริ่มกันตั้งแต่แสดงบัตรประจำตัวนะคะเพื่อแสดงตนแล้วก็เช็ครายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงทะเบียนที่หน้าคูหาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเข้าคูหาแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพิเศษกว่าครั้งอื่นๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่กกต.เขามีการหาวิธีนะคะเพื่อที่จะป้องกันการทุจริตลงคะแนนเสียงซ้ำด้วยการใช้น้ำหมึกพิเศษแต้มนิ้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่ผู้ใช้สิทธิ์จะเข้าไปลงคะแนนเสียงได้จะต้องให้เจ้าหน้าที่นั้นตรวจนิ้วมือก่อนนะคะว่ามีรอยน้ำหมึกอยู่ที่นิ้วมือหรือเปล่าถ้าไม่มีเป็นอันว่าคนนี้มีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเสียงได้เจ้าหน้าที่ก็จะใช้น้ำหมึกพิเศษที่กกต.เขาบอกว่า ลบยังไงก็ลบไม่ออกเนี่ยค่ะแต้มไว้ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายนะคะจากนั้นก็จะให้บัตรไปกากบาทแล้วก็เข้าคูหา หย่อนบัตรเลือกตั้งเป็นอันเสร็จสิ้นน้ำหมึกที่ว่านี้เป็นน้ำหมึกเจ้าปัญหาค่ะเพราะว่าพรรคฝ่ายค้านนั้นไม่เชื่อนะคะว่าจะสามารถป้องกันการลงคะแนนเสียงซ้ำได้ต่อให้กกต.บอกว่ามันไม่สามารถลบออกได้ก็ตามจากการสอบถามผู้ที่ใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงแล้วนะคะหลายคนก็เชื่อตามกกต.ที่บอกว่าต้องใช้เวลา 4-5 วันกว่าที่หมึกนี้มันจะเลือนออกไปเองได้แต่จากการไปสอบถามกับคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเขาก็บอกกับเราพร้อมทั้งโชว์หลักฐานให้ดูด้วยว่ายังไม่ทันจะข้ามพ้นวันเลยนิ้วมือเนี่ยที่มีรอยหมึกเนี่ยหมึกก็เลือนหายไปแล้วนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะประธานกกต.วันนี้ก็เผยนอกรอบแล้วนะคะว่าการเลือกตั้งวันนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นการเลือกตั้งที่ราบรื่นที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไม่มีเหตุรุนแรงใดๆเกิดขึ้นเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนที่จะปิดหีบเลือกตั้งได้แค่ไม่กี่นาทีนะคะ ก็มีเหตุเกิดขึ้นที่เขตเลมบะปันไตนะคะ ซึ่งนูรูอิซาต้องขอไปตรวจเหตุตรวจคูหาทันทีเลย เพราะว่าได้รับแจ้งมาว่ามีเหตุผิดปกติเกิดขึ้น แต่ในที่สุดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะคุณธนัทคะ
ครับขอบคุณครับคุณวัชรินทร์ครับ นั่นก็เป็นบรรยากาศสดๆจากภาคสนามจากคุณวัชรินทร์ เศรษฐกุดันนะครับเราก็ยังมีความเห็นจากนักวิชาการของไทยด้วยนะครับถึงการเลือกตั้งในมาเลเซีย แล้วก็ความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่บ้านเราครับ นายธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์อาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตเชื่อว่าผลการเลือกตั้งในประเทศมาเลเซียจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านการต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย เพราะมาเลเซียตระหนักว่าปัญหาความไม่สงบในจังหวัดภาคใต้ของไทยจะส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจและสังคมของมาเลเซียด้วย เนื่องจากคนในภาคใต้ของไทยไปทำงานในมาเลเซียมากขึ้น ซึ่งรัฐบาลมาเลเซียอาจต้องแบกรับภาระในการดูแลคนมากขึ้นด้วย ดังนั้นรัฐบาลกลางของมาเลเซียจึงมีเป้าหมายสำคัญ ต้องการให้พื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยสงบครับ ก็ต้องติดตามผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะครับว่าพรรคฝ่ายค้านนำโดยนายอันวาอิบราฮิมนั้นจะสามารถชนะการเลือกตั้ง แล้วก็พลิกโฉมหน้าการเมืองของมาเลเซียได้หรือไม่คุณนรการคุณชมนันท์ครับ
ก็ผลกันครับ
เรียกได้ว่าคะแนนสูสีกันมากทีเดียวนะคะ แต่ไม่ว่าใครก็ตามที่ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ
ครับ
ในส่วนของคนไทยเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ครับถ้าทราบผลแล้วก็ติดตามได้ในข่าวช่วงต่อไปของทางสำนักข่าวไทย